เอาละครับเพื่อนๆอยู่กับร้าน HUDCHEW AIRSOFT GUN นะครับผมวันนี้มีกิจกรรมดีๆมาบอกต่อกันนะครับผมเนื่องจาก ดีเดย์ นะครับผมเบอร์เงินแบงก์กันนะครับผมน่าจะออกรางวัลนะครับผมงวดวันอ่างวดกลางเดือนนี้นะครับผมกลางเดือน สิงหาคมนี้นะครับผมก็เหลืออีก ยี่สิบแปด เบอร์นะครับผมเบอร์ที่ยังว่างก็คือยังมีตัวเลขอยู่นะครับเบอร์ที่มีสติกเกอร์ก็คือเบอร์ที่ซื้อแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยเหลืออีก ยี่สิบแปด เบอร์นะครับผม เราจะออกรางวัลเมื่อมีผู้ซื้อ แปดสิบห้า คนนะครับผมถ้าไม่ถึง แปดสิบห้า คนนะครับผมภายในงวดนี้ผมจะโอนเงินคืนทันทีนะครับผมโอเคเพื่อนๆถ้าอยากได้ได้ปืนแบงค์กันนะครับผมก็อย่าลืมทัก line มานะครับผมเบอร์เงินแบงค์กันเบอร์ละหนึ่งร้อยบาทถ้าถูกรับแบงค์กันพร้อมกระสุนไปเลยนะครับเพื่อนๆโอเคไปเจอกันใหม่นะ EKOL First Cut Compact ครับ ปืน soft compact นะเพื่อนๆสวยๆครับ ทดสอบนะ หนึ่งนัด
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow until I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track.
นี่นะครับ
Keep my head up, staying strong,
ลูก หมดสไลด์แขวน ระบบปกติ สมบูรณ์ครับ
always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is
อยู่กับร้าน HUDCHEW AIRSOFT GUN นะครับผมอยู่กับช่างนัน Airsoft Gun นะครับเพื่อนๆวันนี้เนี่ยผมมีสินค้ามาให้เพื่อนชมอีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้งานเพิ่งเข้านะเพื่อน EKOL เพื่อนๆ EKOL First Cut Compact นะครับ นี่นะเพื่อนหนึ่งปืนสองแมกกาซีนครับตัวนี้ผมจัดราคาหลังบ้านให้อีกเช่นเคยนะเพื่อนนะ นี่นะครับผมราคาหลังบ้านอีกเช่นเคยนะครับ นี่นะ EKOL First Cut Compact ครับเรามีทุกสีนะเพื่อนๆมันจะมีทั้งหมดหกสีนะครับผมหกสีหรือห้าสีนี่แหละผมจำไม่ได้นะเพื่อนแต่ตอนนี้ของมีทุกสีนะครับและผมก็จัดราคาหลังบ้านอีกเช่นเคยนะเพื่อนๆนะเป็นสินค้ามือหนึ่งเพื่อนๆต้องอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์นะเพื่อนนะแล้วก็ใช้บัตรประชาชนหนึ่งใบนะครับในการลงทะเบียนนะเพื่อนๆนะนี่เลยนะครับ EKOL First Cut Compact นะเพื่อนนะยิงได้อ่าทั้งสองโหมดไม่ว่าจะเป็น Double Double Single ก็ยิงได้เพื่อนๆนี่ Single อ่าโอเคยิงได้ทั้งซิงเกิลแล้วก็ double ตัวนี้งานจะทำคล้ายๆกับตัว M เก้าสิบสอง FS แต่มันไม่ใช่มันเป็นตัวหน้าสั้นนะเพื่อนนะ เป็นอ่าขนาดหน้าสี่นิ้วน้ำหนักเนี่ยหนึ่งโลสองขีดนะครับผม นี่นะเพื่อน EKOL First Cut Compact นะ งานสวยๆนะเพื่อนๆนี่เลยสินค้ามือหนึ่งครับนี่มิติตัวปืนนะครับผม ตอนผมถือเป็นยังไงตอนผมถือเป็นอย่างนี้ นะครับผม อ่าลูกหมดสไลด์แขวนนะนะครับผม magazine ของเขาเป็นแบบนี้นะครับผมมีสอง magazine ระบบค้างสไลด์ด้วยลิ้นแม็กนะครับผมนี่เลยนะครับผม งาน Eco นะเพื่อนๆสวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทยอยรีวิวให้เพื่อนๆชมทุกสีนะครับไม่ต้องห่วงนะเรามีทุกสีนะครับผมนี่เลยนะครับผมถ้าชอบถูกใจอย่าลืม add line ที่ แอท สองศูนย์ห้า โอ ดับเบิลยู แอล พี วาย หรือโทรมาสอบถามสินค้าได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ศูนย์ ครับ นี่เลยนะเพื่อนๆนะสวยๆเลยครับผมโอเคนะ อ่ะเพื่อนๆอยู่กับร้าน HUDCHEW AIRSOFT GUN นะครับเพื่อนๆขออภัยที่ สองสาม คลิปที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆกล้องมันจะแบบว่าสั่นๆหน่อยนะเพื่อนเพราะว่าผมถือคนเดียวแล้วผมก็ต้องถ่ายคนเดียวนะเพื่อนนะเพราะว่าตากล้องไม่อยู่นะครับเพื่อนๆนะอ่าปกติเนี่ย ตากล้องนะเพื่อนจะ พยาบาลนะครับผมจะเป็นตากล้องให้นะแต่วันนี้พยาบาลไม่อยู่นะครับเพื่อนๆ ก็ ผมก็เลยต้องถ่ายคนเดียวนะเพื่อนนะทั้งคลิปยิงคลิปรีวิวนะเพื่อนนะ ก็ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะเพื่อนนะ นี่นะครับผมตัวนี้ชื่อว่า EKOL First Class Compact นะครับเพื่อนๆหรือว่าอ่า เอ็ม เก้าสิบสอง FS แต่แต่เป็นแบบ Compact ก็คือหน้าสั้นหน้าสั้นนะครับเพื่อนๆก็ แต่แต่มันยังไม่ใช่ เอ็ม เก้าสิบสอง นะเพื่อนตัวนี้หน้าสี่นิ้วน้ำหนักอยู่ที่โลโลกับอีกหนึ่งขีดถ้าใส่แม็กไปแล้วก็โลสองพอดีนะครับเพื่อนๆตัวนี้เนี่ยเรามีทุกสีนะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ให้ทุกสีเป็นงานมือหนึ่งต้องใช้บัตรประชาชนนั้นเพื่อนนะเรามีทุกสีเลยในนี้นะครับเพื่อนๆนะสินค้ามือหนึ่งผมขายราคาหลังบ้านนะเพื่อนๆนะราคาถูกๆไม่ได้เอาแพงไม่ได้จะเอาไปซื้อรถสปอร์ตหรือซื้อ ซื้อบ้านอยู่นะเพื่อนนะขายแค่ซื้ออาหารแมวนะเพื่อนนะโอเคก็หนึ่งปืนสอง magazine นะเพื่อนนะกระสุนเพื่อนๆจะยกทั้งกล่องก็ได้หรือจะแยกเป็นนัดก็ได้นะเพื่อนเรายินดีขายให้นะครับเพื่อนๆนะนี่เลยนะครับผม First Class Compact นั้นเพื่อนนะนี่อย่างสวยอ่ะ ถึงจะเป็น Compact แต่ว่าน้ำหนักไม่ไม่ Compact เลยนะเพื่อนนะตัวนี้สีเงิน สีเงินด้านนะเพื่อนนะครับผมโอเคไปแล้วนะถ้าชอบถูกใจอย่าลืม add line ที่ แอท สองศูนย์ห้า โอ ดับเบิลยู แอล พี วาย หรือโทรมาสอบถามสินค้าที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง เก้า สอง สาม สี่ ศูนย์ วันนี้ผมช่างนายซอฟการขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะนะไปแล้วนะบ๊ายบาย